สวัสดีครับแล้วก็อยู่กับบอสซ่าทีวีนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกมฮีโร่ อะไรวะ เกมฮีโร่เป็นเกมค่าย Garena นะฮะ Garena ผมเล่นมานานแล้วเพิ่งโหลดมันเมื่อเช้าเป็นเกมฮีโร่ อะไรฮีโร่ผู้พิทักษ์ผู้พิภพ เกมของ Garena ฮีโร่ผู้พิภพใช่ไม่น่าใช่มั้งช่างแม่ง เราจะมาโหมด จะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องกันก่อน เกมนี้มันดีไงมาดูกันฮะ ผมมาเล่นมานานแล้วผมมาด่านเวล6แล้วเนี่ย
โดยพิธีกรคู่หูอันดับหนึ่งหม่ำตุ๊กกี้พร้อมด้วย4คู่รักที่ต้องมาพิสูจน์ความเป็นนักสู้ท้าดวลกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันกับเกมที่ใครๆก็ไม่อยากเล่น
อ่ะ
เสาร์นี้ใครไม่ฟิตจริงระวังให้ดีว่าเกมนี้ต้องพิชิตความหนักด้วยความนิ่ง
ตอนยกนี่ห้ามเอาถังนี่เอาติดนี้นะให้ยกอย่างนี้เลย แบบนี้เลยนะทำไมอ่ะ
ต้องรอโหลด นะครับ
ไม่ได้รู้เลยยกอย่างนี้รู้เลยนะต้องตามใจมันตลอด ปิดท้ายด้วยการโชว์แม่ไม้มวยไทยสไตล์หม่ำจกมกไม่แตกนะเนี่ยบอกตรงเลย
นี่มันก็เป็นอย่างนี้เหมือนเกม ฮอนเลย เล่นแม่งเลย นั่นแหละ เราไม่ต้องบังคับเลยมากนะแต่มันตีให้เอง เนี่ยตัวนี้จะเป็นปรับ ไปโหลดมาได้นะในเพย์โตเกม Garena เกมใหม่ของ Garena นะฮะในโทรศัพท์ Android
ผลิตภัณฑ์นมข้นจืดและครีมเทียมข้นหวานตราคาเนชั่น เมนูใหม่ตำไหลบัวลงทะเลกับราคา
มันเปลี่ยนตัวตรงนี้ได้นะคะเปลี่ยนตัว
จะกลายเป็นอีกหนึ่งเมนูทองได้หรือไม่
150 บาทเมื่อกี้นี่ตามนี้ยังให้ไม่ถึงเลยนะเดี๋ยวไปดูราคาของทางคณะกรรมการดีกว่า เชฟเคนให้มากสุดแค่89 บาทเท่านั้นนะคะอาจารย์อนุวัฒน์ให้100 บาท เดี๋ยวดู
เราก็สามารถใช้ท่าตรงนี้ได้นะคะ
บาทหรือเปล่าหลังจากที่ชิมกันไปแล้วทุกคนซื้อตากันหมดเลยนะคะหวังว่าราคาจะเพิ่มขึ้นนะคะเมนูนี้ออกมาเป็นราคาที่เท่าไหร่
การตัดสินในรอบสุดท้ายด้วยรสชาติที่ดูเหมือนว่าจะถูกปากและตรงใจกรรมการทั้ง3ท่านจะออกมาอยู่ที่
บอสมานะฮะบอสเราไม่กลัวนะฮะบอสเราเรียกเพื่อน เรียบร้อย เสร็จแล้วนะฮะโอ้โหขี้กากมาก
รู้สึกไงคะตอนนี้ทั้งสามท่านเลยก็
ถือได้ว่าขี้กากนะฮะ
โล่งอกแล้วโล่งอกนะ
อ้าว
เราอุตส่าห์ตื่นเต้นมาตั้งนานนะ155 บาท โอเคละเรียบร้อยแล้ว
เอาด่ากูอีกเหี้ย
ไงคะตอนนี้
ดีใจมากครับ
ดีใจมากครับ หวังว่ารสชาติเรามันต้องผ่านสินะถูกไหม
ครับ
แม่มรู้สึกไงคะตอนนี้
ดีใจมาก เราพกความมั่นใจมาเต็มร้อยแต่พอมาเจออาจารย์ก็ไป
เราก็มาด่านนี้ <coughs> ผมจะไปปรับตัวละครหนึ่ง
ตอนนี้อะคะ
นี่ผมได้ตัวนี้มาจะไปอัปเดต
ตอนนี้เดินหน้าสู้เลยเพราะว่าตอนนี้นะคะ155 บาทผ่านเรียบร้อยแล้วนะได้เป็นเดลิสเมนูทองแล้วนะคะแต่ว่าไปฟังเหตุผลคณะกรรมการกันหน่อย
นะฮะ 4,000 บาท
เชฟเคนคะ
ไม่เป็นไรผมไม่กลัวครับมีตังค์เยอะ
กุ้งเด็ดออกนะครับอย่าเอาไว้เลยนะครับเพราะหางกุ้งมันไม่สะอาดนะครับดึงออกซะแล้วก้ามปูม้าทุบให้ลูกค้าหน่อยอันนี้มาเป็นดุ้นเป็นแท่งทานลำบากนะครับแล้วก็ภาชนะที่ใส่ถ้าเปลี่ยนเป็นจานทรงหลุมได้อะไรต่างได้เวลาราดน้ำหรืออะไรต่างก็จะดีด้วยวันนี้มันเป็นส้มตำเขาเน้นไหลบัวเพราะฉะนั้นเวลาเทลงไปปุ๊บเห็นป่ะตักราดลงไปปั๊บเนี่ย
มันก็จะมีโหมด
มันจะกลายเป็นไอ้นี่เหมือนไปเกาะอยู่นิดเดียวมันก็เลยทำให้ไม่
ภารกิจเราเสร็จนะฮะ
balance คือทอดแบบเนี้ยแล้วราดมาแบบนี้คือวิธีการแรกแต่เปลี่ยนจานเพราะถ้าเกิดว่าคุณทอดเสร็จแล้วคุณวางมาอย่างนี้วางมาแบแบบนี้เลยแล้วก็มาเทราด
นี่นะ ชื่อผมกอซ่าทีวีนะฮะ
น้ำมันจะลงแล้วจะหาย
เราจะมาเล่น
แต่ถ้าเกิดว่าคุณวางมาแล้วเรียงมาเป็นกองมาสวยๆก็จะมีสีเขียวของอะไรครับมีสีเขียวของถั่วฝักยาวสีแดงของอะไรครับมะเขือเทศเพราะอาหารจานนี้เสิร์ฟได้สองรูปแบบทั้งสดสดทั้งหมดเลยก็ได้หรือกรอบส่วนหนึ่งสดส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ผมให้ราคานะครับ165
สองด่าน
บาทผมซื้อนะครับ เพราะว่าผมซื้อด้วยคุณเอาไหลบัวมาทำผมซื้อไอเดียนอกจากที่คุณมีลูกค้าเข้าแถวแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะขี่คอได้แหละเป็นสองชั้นเนาะ
สำหรับด่านนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะ
นะครับขอให้ ขายดีๆนะครับแล้วก็ร้านแตกสาขาไปเรื่อยๆนะครับ
เวลาฮีโร่จะเก่งขึ้นมากมากจากการต่อสู้
เราเป็นผู้หญิงแล้วเราชอบกินส้มตำ
ย่า
บอกเลยว่าตามหา
มาลากาโต เอื้อเอื้อเอื้อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าวันนี้ให้ไปเท่าไหร่ให้ไป150 บาท
เอามาทำไมนัดเดียวตายครับแม่งดียังเลย
150 บาททำไมถึงให้
ดาบเนี่ย
เพราะว่า
คือจะ
ในจานเนี่ย แค่วัตถุดิบก็คุ้มแล้วนะคะยังไม่ได้รวมวิธีการปรุงเลย
ไปละไปไปไป มา ทำ ไม
ตั้งแต่ไหลบัวปู ปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งแล้วก็หอยนางรม
เกมใหม่กาลิน่านี่น่าเล่นมากมันนะฮะผมเล่นมาช้าติดใจ
แค่นี้ 150 บาทเนี่ยมันซื้อได้แล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดเอามาปรุงขนาดนี้เนี่ย ใครไม่ไปกินเนี่ย ถือว่าพลาด ไม่ สิ่งหนึ่งที่จะย้ำขอเลยนะคะ ขอให้มันเหมือนที่กินวันนี้ค่ะ
ไอ้ถังนี่ฟันไม่ได้เหรอ
ตั้งแต่ไหลบัวที่คุณทอด ความใส่ใจที่คุณทำนะคะ การจัดตกแต่งให้คนกินรู้สึกว่า
เราก็จะไล่หาของไปเรื่อยๆจุบโดนมา
มันคุ้มแล้วมันสำคัญมากจานเนี้ย
โดนมา
มันคือคุณนะไม่ใช่เรา
โดนมา
เพื่อเจ้าของร้านและที่ร้านเอง อาจารย์ทันค่ะ
ผมให้ราคาเดิมนะฮะ คือราคา
ไปโล go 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 go
เริ่มต้นที่ผม ให้คือ 150จะให้ข้อคิดอย่างนี้นะ ชื่อร้านส้มตำเนี่ย ตอนหลังก็จะเป็นร้านส้มตำที่เอาคำที่แบบว่าไม่ได้คำบวกอะมาตั้งนะ
เนี่ยแม่งก็หายไปโหโคตรไวเลย
อันนี้ก็เป็นคำที่ไม่ได้บวกนะ ตะบันตำ นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ว่าไป แต่ว่าการตั้งชื่อนะฮะอย่ายาว สองอย่าเยอะ อย่าใส่อะไรไปเยอะชื่อ สามอย่าแคบ
อุ้ยบอสแป๊บเดียวก็ชนะเว้ย
ตะบันตำนี่อะไรที่เกี่ยวกับการตำคุณก็ใส่ไป ไม่ต้องไปตำถาด
เห็นไหม
เพราะตำถาดเนี่ยมันเป็นแฟชั่นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมันก็ไป
บอสแป๊บเดียวก็ชนะ
แต่ส้มตำเนี่ยมันอยู่นานนะฮะแล้วก็
อ๋อเราจะมาซุ่มกันนะฮะ
คำก็อย่ากว้างเกินนะ อย่าไปเปลี่ยนบ่อยนะถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนบ่อยชื่อ
อ้า ว
เมนูนี้
เราก็จบกันเพียงแค่นี้นะฮะสำห
ใหญ่เกินไป จานใหญ่เกินไปสร้างความน่ากลัว
รับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะอยากดูอีกก็กด Subscribe นะฮะอย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
อย่าใหญ่เกินไป อย่าเล็กเกินไปอย่าเยอะเกินไป
ไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าน้อยเกินไปนะฮะทำดี